สวัสดีครับวันนี้ผมชัยนะก็วันนี้ผมมาจะมาสรุปประเด็นง่ายๆนะของไอ้นี่นะที่มันมาหิวแสงอะไรนะโชว์อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่นะ มาคำพูดมากมายนะความหมายแปะลิงก์ Discord ให้ไปซื้อของนะครับก็ และแม่งขายอย่างแพงเลยไม่ใช่หรอกประเด็นอะดูดิขายอย่างแพงอะขายเจ็ดร้อยอันนี้นะผมจะสรุปให้นะว่าตัวนี้มันมีดียังไงนะทำไมคนถึงชอบกันนะก็ หนึ่งเลยนะครับคือ เวลากด F อะมันจะสามารถแบบสั่งตายได้ ก็เราใช้ง่ายๆนะ เวลาไม้บัมอะไรเงี้ยตอนนี้ แบบมันก็ตีตายอะแล้วเวลาเราเข้าใจว่าเวลา F ภาพไม่ตรงนะก็ เหมือนโปรตัวไหลอะไรเงี้ยครับแบบ เอาง่ายสั่งภาพไม่ตรงอะครับเอาง่ายเวลามันตีเรามาปุ๊บภาพไม่ตรงภาพตัวแบบมันแบบเต็มหัวเราเลย แต่ว่าภาพเรามันไม่โดนหัวนะมันก็ไม่ตายนะประมาณนี้อันไฮไลท์ได้นะอันนี้พูดจริง ก็ F ปุ่มเดียวเลยนะก็ กดจังกาจังหวะนะตอนตีกด F หรือว่าตอนจะรับไม้จะเป็นอมตะหรืออะไรเงี้ยแบบตัวไหลอะก็กด F นะประมาณนี้มันก็เดินไหลได้ชิวๆนะแต่ผมจะบอกให้นะเว้ย เอาจริงมาไอ้ที่นี่นะคำพูดมากมายความหมายแม่งขายของไอ้นี่จริงๆตลกจัดเลยฮะก็ประมาณนี้นะครับขายเจ็ดร้อยกว่าบาทนะผมก็จะเอามาขายต่อในราคาแค่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับก็วันนี้ก็สามารถทำซื้อได้ในเว็บนะครับ เว็บผมนะครับก็ในเว็บผมก็จะมีของสุดมากมายนะก็คือตัวนี้นะที่มันขายนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทผมก็ขายหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับก็ ตอนนี้แล้วก็จะมีของอื่นมากมายนะครับในเว็บไซต์นะครับก็สามารถมาสั่งซื้อก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับ เฮ้ยเออเดี๋ยวผมก็ อีกอย่างนะที่ผมจะฝากบอกนะก็คือไอ้เหี้ยนี่นะผมจะบอกให้รู้ไหมว่าคนอย่างเงี้ยทำทำคุณไม่ขึ้นนะเพราะว่าแม่ง มีคนทำตัวน่ารังเกียจเนี่ยมาแฉเขาแต่มึงขายของเนี่ยแต่กูขอทำบ้างละกันขอบคุณเนี่ยจุ๊บๆเจอกันที่หน้าครับ